เจ็บไหม เจ็บเลย ไม่เจ็บเลย
ตอนนี้อยู่กับคุณแม่ของเรานะคะ ก็คือคุณยายสาวของหลานๆนะคะ จะถามยายว่า ปีนี้อายุเท่าไหร่แล้ว
85
ปีนี้อายุ 85 และเมื่อวานได้ไปฉีดวัคซีนมาแล้วใช่ไหม
ใช่
เมื่อวานนี้ก็คุณยายก็ได้ไปฉีดวัคซีนมาแล้วนะคะ และวันนี้ก็เป็นวันหนึ่งวันหลังฉีดวัคซีน
ใช่หนึ่ง
แล้วคุณยายเป็นอะไรไหม ไม่เป็น
ไม่เป็น
ไม่มีปัญหาอะไรเลยนะคะ คุณยายแข็งแรงเหมือนเดิม ไปฉีดแล้วเป็นไงบ้างตอนที่ฉีดอ่ะ
กายมันดีตอนแรกฉีดมันก็ไม่ไงมันก็เฉยๆ
เหรอ
แต่ก็หมอเขาก็ พอใส่เสื้อไปสองตัวเนาะ
อ่า
ถอดออกก็ตัวเลือกเสื้อเขาเช่า
อ่า
หมอก็โอ้ยายดีมากดีมากเลยเนาะไม่ต้องลบแผ่นเสื้อเขาบอก แล้วก็ฉีดปึ๊ก
ฉีดปึ๊กเลยเหรอ
ฉีดปึ๊กเลย ฉีดแล้วเขาก็
เออ
ยาย เจ็บไหม
เออ
ไม่เจ็บอะยายปวดไหมเขาบอกก็ชักเข็มออกปึ๊บ ไม่อะค่ะไม่เป็นไร โอ้ยายเก่งมากเขาบอกฉีดตรงเนี้ยเนี่ยตรงไหนรู้เนี่ยยังไม่รู้
ยังไม่รู้เลยยังไม่มีรอยเลยใช่ไหม
ไม่มีรอยไม่ไรแล้วก็ฉีดข้างเนี้ย
อืม
ก็ยายฉีดวัคซีนก็เหมือนฉีดวัคซีนไงเนี่ย
เหมือนฉีดวัคซีนทั่วไปเนาะเออ
มันก็มียาแหล่นเดี๋ยวมันติดคอนิดนึง
อ๋อเหรอ
แหล่นมันรู้สึกที่คอตรงคอนี่ตรงอื่นไม่รู้สึกมือก็
แล้วเมื่อวานนี้ตอนเย็นอะตอนกลางวันที่ไปฉีดเสร็จกินอะไรอะ
ตอนกลางวันก็ไม่ได้กินอะกลับมากินเย็นตาโฟแล้วเย็นก็กินข้าวต้มต้มข้าวต้มกินเอง
แล้วมันกินได้ไหมหรือมันก็
มันก็เหมือนเดิม
เหมือนไปฉีด
เหมือนไม่ได้ฉีด
เหมือนไปฉีดไข้หวัดใหญ่อะไรพวกนี้ก็ปกติ
ก็เหมือนฉีดปกติอะ
เออ แล้วนอนหลับไหม
กลางคืนเนี่ยก็หลับดีนะกลางคืนเนี่ย นี่ก็5 โมงกว่า5:30
อ่า
ตื่ นก็มาตั้งหม้อ
อ๋อ
แล้วก็มานั่งกินกาแฟตรงนี้
แล้วยายปวดไหมแขน
ไม่ปวดไม่มันที่แผลที่เผลอไม่เห็นรู้
ไม่รู้เรื่องเลยใช่ไหม
ไม่รู้เรื่องอะ
ไอ
โอ้ยหมอคนนี้ฉีดดี
เหรอ
หมอชำนาญหมอเขา
เก่งหมอ
ชำนาญนานเก่งมาแล้วอ่ะชื่อหมอปูชื่อเล่น
จะให้เดินโชว์ให้ดูด้วยว่าเดินได้สบายมากค่ะ แข็งแรงใช่ไหม
จ้ะ
นายกมืออย่างนี้หน่อย <laughs> แข็งแรงไหม
แข็งแรง
แรงเย่
ข้าวถ้วยครึ่งค่ะ
ตัวครึ่งนี่เพิ่งต้มข้าวต้มมาไหนเดินโชว์หน่อย
ค่ะ เดินโชว์เดินโชว์
นี่ คนอายุ85 ปีไปิ
เด นโชว์เดินโชว์เดิน
85 ปีฉีดวัคซีนมาวันแรกค่ะ เป็นแบบนี้นะคะ เดินโชว์นะ แบบนี้ ยายทำอะไรกินคะ ตับหมูน่าดูเลย อันนี้คือหลังจากฉีดวัคซีนมาแล้ว2 วันนะคะ ก็มีสภาพและอาการเป็นเช่นนี้ค่ะ นี่คุณยายของเรา เมื่อคืนฝนตกหนักมากเลย แล้วก็คุณยายก็ไปฉีดวัคซีนมาเป็นวันที่2 วันนี้อาการวัคซีนเป็นยังไงบ้างคะคุณยาย
ยังไม่มีอาการเลย
อาการปกติเหมือนเดิมเหรอ
ปกติ
นี่ค่ะ แสดงว่า คนอายุ 85 ฉีดวัคซีนได้เรียบร้อยปลอดภัยนะคะ ก็หวังว่าทุกคนก็คงจะฉีดกันอย่างปลอดภัยค่ะ